ตัวให้ทุกท่านได้ชมความงามอีกหนึ่งรอบนะคะ สวยงามมากจริงๆค่ะ สาวงามหมายเลข3ค่ะนางสาววลัยลักษณ์แซ่เท้าค่ะ สาวงามหมายเลข4ค่ะนางสาวบุญญานุชธนพัฒน์มหาวงศ์ค่ะ สาวงามหมายเลข12ค่ะนางสาวเปมิกานิธิโชติยานันท์ค่ะ สาวงามหมายเลข14ค่ะนางสาวพัชราพรถาวรพจน์ค่ะ สาวงามหมายเลข16ค่ะนางสาวชนิดายาวิชัยค่ะ สาวงามหมายเลขถัดไปค่ะ นางสาวทิตินันขันชัยค่ะ หมายเลขถัดไปค่ะสาวงามหมายเลข23ค่ะ นางสาวรัตนพัฒน์เขื่อนจันทร์ค่ะ สาวงามหมายเลขถัดไปค่ะ สาวงามหมายเลข24ค่ะ นางสาวพันภาษาศรีแอร์ค่ะ
ในช่วงนี้ชมรมแม่บ้านมหาดไทยก็อยากจะให้ท่านได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยการกุศล มอบช่อดอกไม้เป็นกำลังใจให้กับ10สาวงาม กรรมการอาจจะมีคะแนนพิเศษว่าใครที่ได้รับความสนใจจากการมอบช่อดอกไม้อาจจะมีรางวัลพิเศษในรอบนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เชิญนะฮะมอบช่อดอกไม้ให้ได้ต่อเนื่องครับ
หมายเลขถัดไปค่ะขอเชิญได้เลยนะคะ หมายเลขถัดไปสาวงามหมายเลข 25 ค่ะ นางสาวเปรมรินทร์ศรีชนะค่ะ รอบนี้คณะกรรมการและคุณผู้ชมทุกท่านจะได้ชมความงามของสาวงามอย่างใกล้ชิดอีกครั้งค่ะ และหมายเลขสุดท้ายค่ะ หมายเลข 26 นางสาวกมลชนกผัดผลค่ะ
สำหรับในรอบนี้ผู้เข้าประกวดนางสาวน่านยังคงสวมใส่ชุดพิธีการ
ค่ะ
แบบสตรีน่าน นันทบุรีศรีนครน่านยังคงมีความงดงาม ในวิถีชีวิตและผู้คน มาเป็นกำลังใจให้สาวงามผู้เข้าประกวดกันนะครับ อย่าลืมนะครับช่อดอกไม้ยังคงเป็นความ
ค่ะ
ต้องการที่อยากจะให้ทุกท่านได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความสุขในเวทีการประกวดนางสาวน่านในครั้งนี้ รายได้จากการจำหน่ายช่อดอกไม้ในรอบนี้เราจะมีการเปิดมอบช่อดอกไม้ให้อย่างต่อเนื่องนะครับคุณอ้อม
ค่ะ ช่อดอกไม้ยังคงเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดของสาวงามในช่วงนี้ค่ะ และทุกท่านก็ยังคงสามารถที่จะให้กำลังใจสาวงามได้ผ่านทางช่อดอกไม้ค่ะ และนี่ก็คือ ผู้เข้ารอบนะคะในรอบถัดไปขอเสียงปรบมือให้กับ 11 สาวงามอีกครั้งค่ะ และนี่ก็คือสาวงามซึ่งเป็นลูกหลานของชาวจังหวัดน่านค่ะที่สวยเพรียบพร้อมนะคะ และเวทีแห่งค่ำคืนนี้คือเวทีแห่งเกียรติยศ เวทีแห่งศักดิ์ศรีที่เราจะเฟ้นหาคัดสรรสาวงามที่จะเป็นผู้แทนของจังหวัดน่านในการประชาสัมพั เรื่องราวของขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมของชาวจังหวัดน่านต่อไปค่ะ
และตอนนี้ครับ ผลการตัดสิน1รางวัลเป็นกลุ่มรางวัลพิเศษ Scorekeeper นำผลการตัดสินมามอบให้กับผมณตอนนี้แล้วกับคุณอ้อมครับนั่นคือเราจะประกาศรางวัลขวัญใจสื่อมวลชนครับ
ค่ะ
สื่อมวลชนก็จะมีรูปแบบวิธีการการให้คะแนนและกฎเกณฑ์ต่างๆ
ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องของการมองน้องๆผ่านเลน
ค่ะ
มองผ่านกล้องทั้ง DSLR หรือกล้องวิดีโอต่างๆและโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญท่านประธานกรรมการตัดสินของการประกวดนางสาวน่านในกลุ่มการมอบรางวัลขวัญใจสื่อมวลชนนายกสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดน่านขอเรียนเชิญท่านบุญยงสดสะอาดด้านบนเวทีครับ เพื่อที่จะร่วมกันมอบรางวัลให้กับผู้ที่ได้ รับรางวัลขวัญใจสื่อมวลชนในช่วงเวลานี้ครับ
ลุ้นกันเข้ามาทุกขนาดแล้วนะคะว่าใครจะได้รับรางวัลขวัญใจสื่อมวลชนนั่นเองเพราะปกติพี่ๆสื่อมวลชนนะคะก็จะมองแบบตรงๆแบบนี้และก็มองผ่านเลนด้วยใครสวยที่สุดในค่ำคืนนี้
ครับ ครับ
อีกสักครู่เราก็จะทราบกันแล้วล่ะค่ะ
ขอบคุณสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดน่านด้วยที่ร่วมสนับสนุนเมื่อวานนี้ก็มอบงบประมาณสนับสนุนผ่านท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดน่านที่ร้านกาชาดและรางวัล
ค่ะ
ขวัญใจสื่อมวลชนได้แก่หมายเลข ขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าประกวดหมายเลข
หมายเลข 23 ค่ะนางสาวรัตนภัทรเขื่อนจันทร์ค่ะอำเภอเชียงกลางเป็นผู้ส่งเธอเข้าประกวดค่ะซึ่งสาวงามหมายเลข 23 ค่ะจะได้รับเงินรางวัลมูลค่า 5,000 บาทพร้อมสายสะพายประจำตำแหน่งค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
และนี่คือ ผู้ครอบครองสายสะพายเกียรติยศและรางวัลพิเศษ ขวัญใจสื่อมวลชนนะครับมอบรางวัลโดยท่านนายกสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดน่านท่านบุญยงสดสะอาดครับ อีกสักครู่หนึ่งเราจะประกาศผู้เข้ารอบ5คนสุดท้ายแล้วนะครับทุกท่านมาลุ้นไปพร้อมๆกันว่าใครจะได้ไปต่อนะคุณอ้อม
ค่ะ ลุ้นกันเข้ามาทุกขณะแล้วค่ะเพราะว่า5หมายเลขสุดท้ายที่เข้ารอบต่อไปนั่นหมายถึงว่า5หมายเลขนี้นะคะเป็นสาวงามที่ได้รับรางวัลอย่างแน่นอนแต่ว่าหมายเลขใดจะได้รับรางวัลใดและหมายเลขใดจะได้รับรางวัลแห่งเกียรติยศสำหรับค่ำคืนนี้นั่นก็คือรางวัลนางสาวน่านประจำปี 2567 ต้องมาร่วมลุ้นกันค่ะ
โดยเฉพาะปีนี้มงกุฎของเราได้ทำการออกแบบและดำเนินการทำให้เป็นมงกุฎที่มีความสวยงามเรียกว่าเป็นมงกุฎในรูปแบบของหม้อดอกปูรณคตะซึ่งหม้อดอกนี้เนี่ยนะครับมีลวดลายที่สวยงามทำจากเงินน่านซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอัตลักษณ์ของสกุลช่างเงินน่านด้วยเปรียบเสมือนความร่มเย็นความอุดมสมบูรณ์พูนสุขกิ่งก้านที่เลื้อยแผ่สาขาของหม้อดอกปูรณคตะเนี่ยนะครับแสดงถึงสัญลักษณ์ของความงอกงามการสร้างสรรค์ความดีงามความรุ่งเรืองให้สำเร็จสมดังปรารถนายอดมงกุฎก็มีความสวยงามมากๆคุณอ้อม
ค่ะ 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 ค่ะ
ยอดมงกุฎเนี่ยจะประดับอยู่บนยอดของหม้อดอกปูรณคตะนี้เป็นยอดมงกุฎประดับด้วยพลอยอเมทิสสีม่วงซึ่งเป็นสัญลักษณ์ประจำของจังหวัดน่านด้วยครับ
ค่ะ คือสวยมากๆค่ะได้มีโอกาสเห็นของจริงด้านหลังเวทีคือสวยมากๆจริงๆค่ะเราเห็นใน VTR ว่าสวยแล้วของจริงสวยมากสำหรับปีนี้และก็มีความหมายที่ดีด้วยเป็นสิริมงคลสำหรับนางสาวน่านในปี 2567 ค่ะ
การจัดงานในครั้งนี้ตั้งแต่วันแรกที่ท่านผู้ว่าชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านพร้อมกับทุกภาคส่วนได้ทำการเปิดงานมาในช่วงเวลา 9 วันแล้วเนี่ย
ค่ะ
แต่ละคนก็ได้เพลิดเพลินเพราะว่าหลังจากฤดูการเก็บเกี่ยวเนี่ยช่วงเวลานี้ครับหน้าหนาวก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงของหน้าร้อนอย่างเป็นทางการเมืองน่านก็กำหนดในช่วงนี้แหละครับเป็นช่วงของการจัดงานประจำปีและของดีเมืองน่านประจำปี
ค่ะ
2567 ด้วยกันคุณอ้อมไปเดินดูร้านกาชาดไปเดินดูบูธนิทรรศการของร้านรวงต่างๆแล้วหรือยัง
ไปเดินมาแล้วล่ะค่ะพี่จ๊อบต้องบอกว่าอยากจะประชาสัมพันธ์สำหรับทุกท่านที่รับชมผ่านทางไลฟ์สดไม่ว่าจะเป็นเพจที่นี่เมืองน่านประชาสัมพันธ์จังหวัดน่านหรือว่าทุกท่านที่อยู่บริเวณลานรวมใจที่ยังไม่ได้ไปเดินนะคะต้องบอกว่าปีนี้พิเศษมากๆกันเลยค่ะเพราะทางของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านค่ะท่านได้กำหนดให้การจัดงานในครั้งนี้ค่ะได้รวบรวมนะคะต้องบอกว่าของดีทั้ง15อำเภอมาไว้ที่ลานรวมใจแห่งนี้เพราะฉะนั้นค่ะหลายๆท่านที่มาที่นี่เหมือนได้มาเที่ยวทั้ง15อำเภอและนอกจากนั้นค่ะบริเวณหน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดน่านยังมีของดีโอท็อปด้วยค่ะพี่จ๊อบซึ่งสามารถที่จะไปช็อปไปชิมไปชิลไปแชร์ได้อย่างต่อเนื่องกันเลยนะคะและนอกจากนั้นค่ะอย่าลืมเลยนะคะอีกหนึ่งบูธที่สำคัญที่อ้อมอยากจะเชิญชวนทุกท่านมาแวะมาเที่ยวค่ะนั่นก็คือบูธของเหล่ากาชาดจังหวัดน่านซึ่งก็จะมีนาทีทองค่ะได้ลุ้นของรางวัลมากมายกันเลยและพรุ่งนี้สำคัญมากๆกันเลยกับการออกสลากกาชาดการกุศลนะคะซึ่งรางวัลใหญ่โอ้โหใครจะไปเชื่อคะที่ว่าเมืองน่านบ้านเรา50
ครับ
บาทก็ได้รถ Fortuner ไปขับได้นะคะ
มูลค่าล้านกว่าบาทเลยนะครับ
ค่ะ
มากไปกว่านั้นเราช่วยกาชาดกาชาดช่วยเรานะครับซึ่งณตอนนี้นี่เองเนี่ยสาธารณภัย
ค่ะ
การช่วยเหลือสาธารณกุศลต่างๆเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่สำคัญ Leave no one behind การไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ก็เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายสำคัญของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยนะครับทำอย่างไรที่จะช่วยกันฟื้นฟูเรื่องราวดีๆ รักษา แล้วก็ทำรงไว้ซึ่งความดีงามของศิลปะวัฒนธรรมน่าน ให้สมกับเป็นเมืองท่องเที่ยวในใจของใครหลายๆคน ซึ่งอย่างที่ผมได้เล่าไว้นะครับ ช่วงที่เรากำลังรอผลการรวบรวมคะแนน ผู้ที่ได้ไปต่อ 5 คนสุดท้ายเนี่ยนะครับ นั่นก็คือคุณอ้อมเมืองน่านมีข่าวดีมากมาย
ค่ะ
เราอยู่ในพื้นที่เทศบาลเมืองน่านใช่ไหมครับเทศบาลเมืองน่านก็เป็นพื้นที่เมืองเก่าน่าน
ค่ะ
ที่ได้รับการประกาศจากมติครม.เมื่อปี 2548 พร้อมกับพื้นที่ของเวียงภูเพียงแช่แห้ง
ค่ะ
ห่างจากนี้ไปไม่ไกล สองพื้นที่นี้เป็นจุดที่เชื่อมโยงไปยังพื้นที่ต่างๆ แห่งความสุข ความสำเร็จ แล้วก็ความมั่งคั่งของชาวน่าน จังหวัดน่านมีทั้ง 15 อำเภอ คุณอ้อมได้มีโอกาสเดินทางไปกับผู้บริหารไปกับเพื่อนๆ พี่ๆ ที่ธนาคารออมสินไปหาพี่น้องประชาชนเป็นยังไงบ้างไปแอว
ค่ะ ต้องบอกว่า
ไปทำงานด้วยนะ
<laughs> ไปทำงานด้วยค่ะ และก็ต้องบอกว่าทั้ง 15 อำเภอของจังหวัดน่านค่ะ แต่ละอำเภอก็มีของดีที่แตกต่างกันออกไป แต่ละอำเภอก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่อยากจะเชิญชวนทุกท่านนั้นได้ไปเที่ยวที่แตกต่างกันออกไป และที่สำคัญค่ะ จังหวัดน่านถือว่าเป็นจังหวัดที่มีอุทยานแห่งชาติมากที่สุดจังหวัดหนึ่งในประเทศไทย เพราะว่ามีถึง 7 อุทยานด้วยกันค่ะ
ครับ และแค่พื้นที่ในตัวเมืองน่านเนี่ยก็มีวัดวาอาราม
ค่ะ
โบราณสถานกว่า 26 วัด ถ้าเพิ่มวัดน้อยไปอีกเป็น 27 วัด แล้วเราก็มีวัดภูมินทร์เป็นศูนย์กลางของพื้นที่เมืองเก่า หลายคนเวลามาเช็คอินเมืองน่านก็จะเริ่มต้นการเช็คอินที่วัดภูมินทร์ครับ ซึ่งก็เป็นจุดหนึ่งที่เราได้เห็นภาพกระซิบรักปู่ม่าน ย่าม่าน เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงาม การบริหารจัดการถนนคนเดิน การใส่ใจสิ่งแวดล้อม ความสะอาด ศิลปะประเพณีวัฒนธรรม และโอกาสทางเศรษฐกิจ ในพื้นที่เมืองน่านได้รับรางวัล Hall of Fame จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยรางวัลเกียรติยศสูงสุดด้านการท่องเที่ยว
ค่ะ
เพราะได้รับรางวัลกินนรีทองคำหรือรางวัล Thailand Tourism Award มาถึง 4 สมัย ก็เลยมอบรางวัล Hall of Fame ให้เลย ถัดจากนั้นมาพื้นที่แห่งนี้เป็นเมืองสะอาดระดับอาเซียน เมืองสิ่ง